สวัสดี FC แฟนช่อง
ครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อหลวงกบ
เพิ่งมาครั้งแรก
อืม อืม
มื้อนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรหวย เข้ามาตลอดแต่ว่าเฮาบ่ได้ติดตามเนาะ
บ่เพราะว่าเขาบ่ฮู้เด้
บ่ฮู้
อืม
มาฮู้วัง
ถ้าบ่ถามก็บ่ฮู้ดอกคนเฮา
นั่น
ต้องสอบถามเด้ ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจังไดมาจังได อันสูตรมาจังไดครับสูตรได้มาจังได
สูตรนี่นี่เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะแต่กี้สิเป็นคนมักซื้อเลขหุ้น
อืม
หุ้นมันสิออกเทิงเช้าเทิงแลงเนาะ
แต่ก่อนมี มันมีเลขหุ้นเนาะ
อืม
อ่า
ออกช่วงเช้าช่วงแลง
อ่า แม่นก็เฮ็ด ก็ถูกดูอยู่
แต่ก่อนน่ะ
แม่น
อืม
ถูกก็ถูก คักอยู่บัดนี้ ก็เลย ลองเอาอัน สูตรเลขหุ้นเนี่ย มาจับเฮ็ดเลข
เลขไง
ง่ายเบิ่ง
อืม
มันก็ถือ
มันก็คือว่ามันใครก็ฝันหมดแล้วล่ะ
คือกัน
อืม
อ่า
ใช้ก็ฝันดูติ
มันก็ใครก็ฝันอยู่ บ่ มันก็ส่วนถือมันก็หลายนะ
เป็นสูตรที่เฮาเฮ็ดคิดขึ้นมาเองเลย
ส่วนบ่ถือมันก็สิหน่อย
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
สูตรที่คิดค้นมาเอง
แม่น
อืม เอาสูตร
แต่กี้เห็นแต่อัน พวก คนอื่นเขาจับอันนั่นเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เป็นแถวอาลาดลงมานะ
อ๋อ
เจ้าของมันก็จับเลยเล่นเบิ่ง ก็เลยได้เฮ็ดงวดนี้ไหมงวดว่างั้นก็เฮ็ดได้82
งว
อืม
อืม
ดว่าหันได้ มีจักชุดงวดว่าหัน ได้จักชุดเฮ็ดออกมาแล้ว
ได้3ชุด
ได้สามชุดโอ้
อืม
ว่าหลายตัวตัวนี้
บ่หลาย
อืม
ว่าหลายลงทุนอยู่
เข้า82เนาะ
แม่นแม่น
ก็ตัวกลับ
งวดที่ผ่านมา
แม่น
โอ้ เฮ็ดได้82มันออก28เนาะเข้าตัวกลับข้างบน
อืม
งวดนี้
แต่ว่าสูต
มันก็ต้องซื้อ
เดี๋ยว
รเฮานี่
กลับไปกลับมานะ
สูตร อ๋อ ซื้อทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
ทั้งบนทั้งล่าง บัดนี้มันได้สามชุดนี่ทุกงวดเลยบ่จังได
ห้าลางวดมันก็เสียเข้ามาหลายนะห้าลางวดก็2ชุดก็มีจังได
อืม
อ๋อ
อืม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ได้เอาอัน
สูตรเลขหุ้นเนี่ยมาเฮ็ด
สูตรเลขหุ้นมาเฮ็ดเลขไงเบิ่ง
อืม ก็คือว่ามันใครก็ฝันมา
อืมดีกว่าฝันนะบ่ติ
แม่นแม่นแม่น
เลข ที่เฮ็ดมานี่เฮ็ดมาโดนยังบัดนี้เลขไง
ว่าตะกี้นี่ เฮ็ด แต่กี้นี่สิเฮ็ดอยู่บัดนี้ บัดช่วงมาเป็นภารโรงนี่สิเซาได้เฮ็ดนะ
อืม
บัดนี้ ออกจากภารโรงแล้วเลยมาเฮ็ดไม่เบิ่งอีกก็เฮ็ดงวดที่แล้วแหละลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ ว่าแต่เริ่ม
แม่น
เข้าเลย
เริ่
แม่น
มเฮ็ดครั้งแรกกับเขาเลย
แม่นแม่น
ได้จากตัวเรางวดมันหันเฮ็ดได้จากตัวจากหาง
สาม
สาม
อ๋อสามหาง
มันสิเฮ็ด
สามหาง
ได้ออกมาเป็นเลขสามตัวนะแล้วบัดนี้เฮาซื้อกลับไปกลับมามันก็สิ หกตัวต้นต้น เลขงวดที่แล้ว
ก็แค่กลับกับหกหางเนาะ
อืม
ก็บ่หลายเลยล่ะ
แม่น
บ่หลายตัว
เอา ได้มีโอกาสมาถ่ายทำเนาะ
แม่นได้มาลองเบิ่งก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
งวดที่
อืม
ครับ
แล้วละว่าเพิ่นเพิ่ง
ก็ลองให้เราคิดคำนวณเบิ่งเป็นแนวทางให้
อืม
ที่เฮ็ดเริ่มมาเฮ็ดใหม่แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดมาเพิ่งมาเฮ็ดใหม่ในงวดที่
อืม
แล้วเนาะงวดที่ผ่านมางวดวันที่ 30 ธันวาคม
อืม
2563พอแต่เฮ็ดงวดแรกเลขกับเขาเลยนะครับเขาก็เลยมาตาม ตัวเลขในงวดนี้นะครับให้เพิ่นเฮ็ดให้นะครับให้เพิ่นเฮ็ดตัวเลขสูตรให้สำหรับให้ FC แฟนช่องได้เป็น แนวทางในการเสี่ยงโชคในเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งเนาะ
ให้เรา
งวดที่แล้วมันออก
คำนวณให้เห็นเลย
หก
คำนวณให้เห็นเลยบ่
สอง
บ่หวงสูตรบ่
แปด บ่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 
เอา บ่หวงให้เบิ่ง
ถ่ายไกลๆนะ
19
เพิ่น เขียนตัวหนังสืออย่างเงี้ยเด้อ
มันต้องถ่ายลายนี่เด้อพี่น้องเด้อกลับหัวเบิ่งเอาจักหน่อย
อันนะครับผมเดี๋ยวให้พันลงเพิ่น คำนวณให้นะครับเนาะพี่น้อง ว่าจะได้เป็นตัวใดกันแน่นะครับ
เบิ่งน้ำบ่ฮู้เรื่องหรอกเด้อแต่ว่า
สูตร ครับ
เฮาถ้าเบิ่งเอาว่าสิได้ตัวเลขตัวใด
สูตร 3ตัว2ตัวของพันลงนะครับ
โอ้ไล่ตัดลงไปเรื่อยๆ
เป็นสูตรไล่ไปทีละตัวละตัวหน่อยลงหน่อยลงเนาะ
แม่น
ก็เดี๋ยว จังไดก็
เดี๋ยวให้ เราจับเป็นตัวให้เลยเนาะเห็น
แม่นให้จับเป็นตัวให้เลยดีกว่า
อืมอืมอืม
เน้นว่าเนี่ยเป็นสูตรที่
สำหรับงวด
แม่น
เอา
ได้
ตัวที่ออกแล้วมาตั้งบ่
แม่น เอาตัวที่มันออกแล้วมาตั้ง
อ๋อ ตั้งแล้วเขาเอาตัวนั้นมา
อืม
บวกมาลบมาคูณกันเอา
อืม อืม
ถ้าเลขออกแล้วนี่แสดงว่าเฮ็ดได้เลยสูตรน่ะ
แม่นแม่น
ว่าจะมีหูตัวเลข
บ่ต้องรอพอเลย
บ่ โอ้ ได้ตามนี้ โอ้เลี้ยวยังนอนนี่เนาะ
ยังเลย
ยัง
เดี๋ยว
กำลังคำนวณอยู่ คิดจังได๋วะ
นี่จังไดเดี๋ยว
ศูนย์ สาม
เบิ่งไปนำกันเด้อแอดมินกับเบิ่งบ่ออกคือกันว่าเพิ่นคำนวณแบบใด
นะครับ นะครับผมเดี๋ยวแอดจะบ่ได้จับให้เบิ่งให้ไกลนะครับเด้อเพราะว่ามันอาจจะผิดกฎ YouTube นะครับเนาะ อาจจะจับอยู่ไกลๆนะครับผม นะครับ
ถ้าจับ
เดี๋ยว FC แฟนช่องว่าคือบ่จับให้เห็นไกลๆแน่
เป็นตัวเลขหลายก็ เนาะครับผิดกฎ YouTube นะครับ
ครับ นะครับ
แต่เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งตัวเลขที่เพิ่นคำนวณได้
เดี๋ยวเราเบิ่งตัวเลขทีเดียวนะครับผม ถ้าจับ
จังใดก็ เป็นแนวทางนะครับ
ชัดเจนก็มันจะผิดกฎ YouTube นะครับผม FC ไปส่อง
มักก็นำไปเป็นแนวทางนะครับ
เข้าใจตัวนี้แล้วนะครับ
จับให้เด้อครับ
บ่มักก็ผ่านนะครับเดี๋ยว
นะครับก็ลองเบิ่งนะครับเป็นงวดแรกนะครับ
จับ
ที่เรามาติดตามกับพระลงกบนะครับ
ที่แล้วแล้วนะครับเดี๋ยว
หลังจากเพิ่นลองเฮ็ดงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ลองเบิ่งงวดนี้ ว่าจะมีตัวใดแน่นะครับลองให้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ผมตัวเลขของพระลงนะครับ
บ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้วเพิ่งมาเฮ็ดงวดที่ผ่านมา แต่ตัวเลขก็เข้า งวดนี้ ลองเบิ่งเนาะ แต่ก่อนเป็นสูตรเลขหุ้นที่ก็เข้าตลอด แล้วก็เลขใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดตอนหลังมาเพิ่นก็บอกว่าเข้าตลอดแล้วเพิ่นหยุดเฮ็ดอยู่พักนึง แต่เพิ่งสิมาเริ่มเฮ็ดอีกในงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้ได้ตัวใดเนาะบัด ได้จักหางได้จักชุดเดี๋ยวได้ฮู้ครับ
มันน่าจะเป็นกับที่น่าจะเป็น3 4
ได้ต้องเฮ็ด
4 3 3 9 9 3 4 9 9 4นี่แหละ
อ๋อได้แค่นี้ ตอนแรกต้องเฮ็ดไอ้ตัวเลขตัวนี้ออกมาก่อนหนึ่งว่าได้สามตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
แล้วก็มาจับคู่กันเอา
คือ3 4 9วันนี้ก็
แม่น
ถ้า FC แฟนช่องอยากจับเป็นตัวอื่นก็ลองจับดูเด้อครับเด้ออันนี้เพิ่นจับให้ได้ตามนี้นะครับแต่มี3 4 4 3 3 9 9 3
คือเราเอาตัวเลขที่มันออกแล้ว
แม่น
4 9
เราเอามา
เฮาเอามาคำนวณ
คำนวณเอา ได้ตัวเลขทีละตัว
มันสิไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วเขาจะมาจับเอาตัวท้ายพี่
ได้3 4 9เนาะวันนี้
อ๋อจับตัวท้ายเอา
อันนี้เพิ่นจับคู่ให้ได้ตามนี้เนาะ
จับตัวท้าย ตามจริงมันจะได้
3 4
เลข1 2 3 4 5ตัว5 4 20มันก็จะได้20ตัวแต่ว่าเขาบ่มากหลายไปนั่น
โอ้อันนี้ก็แค่สามตัวคือเก่าเนี่ยเพิ่นกลับให้พร้อมซื้อๆเพิ่นก็เลยกลายเป็นหกหาง
กระสามตัว
ก็สามสามสามคือเก่าแต่ว่าเพิ่นกลับให้อันนี้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
สามหาง
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
ทั้งบนทั้งล่าง
ตัวเลขก็คำนวณมาได้ก็มีเดี๋ยวนะ
ครับ
นี่บ่ครับตัวเลข
คำนวณมาได้
ก็คือคำนวณมาได้ก็คือมี
เบิ่งบ่ได้นะครับเพราะว่า YouTube
3 1 0 3 4 9
เอาโชว์หน้าจอโดนบ่ได้นะครับแต่แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับ
1 0 3 4 9
อันนี้คือตัวเลขที่คำนวณมาได้
5 3 4 9
10349มันก็แค่นี้เนาะ10349ตัวเลขที่คำนวณมาได้แล้วก็เขาเอามาจับ
แล้วเขาจับเอาเขามักตัวใดเขาก็จับเอา
ท้ายตัวนี้
อืม
เอาตัวท้ายมาจับกันเอา
อืม
แล้วก็มาจับวน
อืม
จับวน ไ
อันนี้
3 4 4 3 ก็ซ้ำว่ากลับให้พร้อมต้น
ด้ 3 4 3
แม่น
3 9 9 3 ก็คือเขา
9 9 3 4 9แค่นี้เองเนาะ
ก็ซ้ำจับใหม่ลั่น
ก็ซ้ำสามหาง
ก็ซ้ำจับให้เนาะ
อืม
ครับผม
เอาครับจังใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยครับสำหรับ
นะครับ รีบแคปรีบจดเลยนะครับผมอย่าขึ้นไม่ให้นานเด้อครับพี่น้อง
อืม
ท่านผู้ชมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
อืม
3 4 9 เขาก็จับวนกันเนาะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็น
แม่น
3 4 3 9
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
จะหมู่ศูนย์หมู่หยังเอาบ่มัก
49 จากแล้วห้ามันออกแล้ว 10น่ะ
เฮ็ดออกมาแล้วได้ตัวเลขตามนี้เนาะ
กับว่าหลายตัวเนี่ยเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด
แต่เขาเอาเบิดนี่มันก็ได้20ตัวเนาะ
ขั้นหลายตัวดิขั้นเอาเบิดอ่ะ
มันหลายตัว ผู้มีเงินหน่อยก็สิ บ่มีเงินซื้อ
คือตัดออกให้แล้วมันก็ได้ตามนี้เนาะ
แม่น
ตัดตัวที่ว่า คาดว่าจะมา
แม่นตัวที่ตัดออกก็สิมี
ตัวที่ตัดออกอ่ะ
1
หนึ่ง
0
ตัวที่ตัดออกอ่ะตัวเดียว ก็มีตัวเดียวตัวตัดออกก็ขึ้น10ตัวเดียว
เนี่ยตามจริงเลขมันจะมี5ตัวแต่ว่า1กับ0นี่ แต่ว่าบ่มัก แต่ว่าแต่จับเบิดนี่มันก็สิ
มันก็หลายตัวไปอีก
5 4 20เนาะ5 4 20ซื้อทั้งล่างทั้งบนก็สิเป็น40
โอ้หลายโพด
ซื้อบาทหนึงก็สิได้70 บาท มันก็
มันก็มีแค่นี้ครับเรียกมาเฮ็ดมาได้เนาะก็จับเอา
นั่น
แค่นี้3 4 9 1 0ถ้าเอามาจับล้มกับเบิดก็ที่หลายตัว
ก็สิ20ตัวพุ่นเลย
ตอนนี้ตัดให้แล้วได้แค่นี้
ตัดให้แล้วก็คือมี34 39 49แค่นี้
แม่น
ถ้าเพิ่มอีกตัวนึงก็ขึ้น10แค่เดียวแค่นั้น4ตัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง